แล้วเอาแล้วแบบนี้
แล้วดันมาเพราะเจอหนึ่งสอง หนึ่งสองไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ย
ไม่ใช่ปัญหานี่ไงหนึ่งสอง อาร์ คิวจบที่สี่สี่
โดนน็อกกับโบโฮครับล็อกลีออนไป โอ้ลิโยไปยิงเรียกเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยข้ามาตาแห้ง โยลุกมาสเปรย์หนึ่งโอริโยสายเหลือจากนอนต่อดูจังหวะควงเฮ้ยฮิปไป
ฮิปไป
ปกติเป็นฮิปโปครับผู้ชมครับ
ไปแล้วตรงนี้เขาจะเข้ามาปิดงานจะโดนเนตทิ้งเขาไว้ครับผมน็อกดาวน์เหลือวันออนวันมุมใกล้เอาว่า
โอ้โห
ดี บี เอส กับโซอาร์ ยู เอ็ม พ
ได้ด้วย โอ้โห
ี
มาจัดเลยฮะสองคนของทีมซีเคแต่ว่าเขาไหลมา
ฮานโฟยูฮานโฟยูมาช้าไปหน่อยโดนมายิงฟรีครับผมทีมซีเกต
เก็บหมด โอ้โห
ซี่ยายาไป
ยูสิหนึ่ง
ได้หนึ่ง
สี่สามไหมยูซี่ยังไม่ซ้ำ
ไอ้อยู่ที่วนอยู่วนใจเย็นๆอยู่ที่เอ้ยประตูเอ้ยไอ้นี่ก็ขัดแข้งขัดขา
วนมา
แล้วลอยเข้าลอยเข้า
สายสายเปิด
วนเอ้ย
เออ ไอเซไปโดนจูเคครับผมแล้วเป็นเดบาโก้ได้ลินนิกไปเหลืองพายังยื้ออยู่มาแล้วไอ้ดามิกเอ้ยกลับมา
แปะ ไปไป มาดิ
สะบัดกลับมาแล้วเป็นดูนี่
ลุยมาทำไมครับเนี่ยกูจะ
โอ้มาทีละหนึ่งอีกแล้วเป็นแก
ไปไปไหนก็ไปไป ไปไปไปไหนก็ไปไปไปแกนไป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 กลับบ้านกลับบ้านไปไปไป
ไม่ใช่คือมาทีละหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
ไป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 เลิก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 ไปไปไป
เอาไปครับผมมาช่วยไว้พอดีครับคุณ
ชาร์จเข้ามาเลย
ชาร์จเข้ามาจังหวะนี้โดดลงจากรถแล้วลุมไม้หนึ่ง
อ๋อโดนหนึ่ง
วีทอเลสกำลังจะโดนซ้ำหรือเปล่าจังหวะนี้เราเซฟยังเซฟเพื่อนไว้ได้ไหมยังไม่ได้
ยังไม่ได้และแถมมาอีกหนึ่ง
สองเลยเหลือเชื่อเฟแคนวันนี้ยังไงจังหวะสับที่นั่งมาจะซ้ำไหมไม่ซ้ำสามเลย
เรียบร้อย
เฟแคนจบสิบหกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ปูมปูมมาเกมนี้หรือเปล่าปูมมาเกมนี้หรือเปล่ามาจริงๆนะแต่ว่าเหมือน เหมือนจะออกเกมไม่ได้ฮัลโหล
แปลกๆโอ้โหเพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้นะสดๆร้อนๆเลยน็อกไปสองครับเลนเซลเติมยามาไปจังหวะวิ่งมาหนึ่งสามเอ็นเซลเก็บสาม
อ้าว
เหลือคนเดียวพลบิดไกลๆแล้วโดนลากแบบนี้หัวแตกแน่นอนพลบิดเลื่อยเหลือ
แต่ใจเดินเข้าไปยัดแล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่นี่ตามมาช่วยทันหรือเปล่าแล้วเขาจะซ้ำเขาจะซ้ำแล้วเขาไม่ดึงปืนแล้วยูเอพีลากมาเรียบร้อยทันรอจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ได้แล้วเซตได้มายังไงแต่ปาแล้วนะผู้ชมพี่บี
ดึงดึง เอ้า เอ้า ขอยัดแจมครับตรงนี้ในด้านของเซมดอยครับมาจังหวะเปิดแล้วเป็นในด้านของไฟเลนไม่ไหวโดนสวนร่วงไปเหมือนกันแล้วซีเข็ดขอแจมอีกเหมือนกัน
โอ้โห
ไอ้สี่เทมตรงนี้
ดู แม่มัวซัวมัวทรงจัดยังไงนวลนัวตรงนี้แล้วเป็นใครทารอนยังอยู่แล้วกลายเป็นซีเกกระทะ
บุกไม่น็อกสักทีแล้วยิงเหอะ
เอาเอา ดูเชิงเชิงดูเชิงดูเชิงเชิงเอ็ม
เออเออเออ
วี พีเอ็ม
เออ
วี พี ให
เนี่ยแหละไม่ได้มาเล่น
้
ๆ นะครับ เชิง เอ็ม วี พี ของโรสแมรี่
ครับ แล้วให้สอนแล้วโกสุครับไปเก็บเพื่อเขาได้ออกต้าหายหนึ่ง ดูหนึ่งหนึ่ง
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
หนึ่งโอ้
โอ้ย
ยเก็บสามเก็บสี่
ไม่ถึง
ไปเก่งไปหลังพี่ชาย
โดน
ไปหลังกับพี่ชายไปหลังกับพี่ชายวิ่ง
นี้ไม่โดนครับ
อ้าแตกคู่ตากูตาผมเกือบบอด
เหลือคนเดียวครับเบแกน
ไอ้ไอ้อะไรครับเนี่ยไปครับ
เฮ้ยบูมยังอยู่ไง
อ๋อโทษที
ระเบิดเฮ้ย วิ่งลำกูนี่ระเบิดไปสองลูกครับได้มาสามน็อก
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงอีก
เพจแคนจบอันดับที่สามไปครับผมแล้วสุดท้ายเป็นดี
บ้ามาก ลีเซ
เซ
เวี
เวีย
ย
ผมบอกแล้วไงเลขนี้
เอ้ยเก่ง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 
โอ้คุณไปทายเฟสแคนเกมไปแล้วทายมาจบที่สามเกมนี้ทายเฟสแคนก็จบที่